แย่เลย แบบนี้มันแย่เลย แบบนี้มันแย่มันแย่มันแย่
แบบนี้มันแย่เลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการที่เราจะได้ VIP หนึ่ง แบบฟรีๆนะครับ ซึ่งมีวิธีเดียวเท่านั้นสำหรับสายฟรีเลยที่จะได้ VIP ไปใช้ วิธีก็คือเราต้องเล่นให้ถึงเลเวล สามสิบ ก่อนนะครับ เล่นให้ถึงเลเวล สามสิบ แล้วก็เลเวลตันนะฮะ หลังจากที่เราเลเวลตัน สามสิบ ปุ๊บ เลเวลเราจะถูกรีมาเป็น สิบ อีกครั้งหนึ่งและเดี๋ยวผมจะอ่านจดหมายให้ฟังนะครับ ยินดีด้วยคุณเลเวลเกิน สามสิบ แล้ว ระบบได้ทำการรีเลเวลคุณมาเป็นเลเวล สิบ อีกครั้ง ได้รับฉายา O Player กด Y ฉายาเพื่อเช็ค ได้รับ box set ผู้เล่นเก่า พิมพ์ทับ box set เพื่อเปิดนะครับผม แล้วก็กดโอเคไปเลยสำหรับผู้เล่นเก่านะ เวลาเปิด box set เนี่ย มันจะได้ของธรรมดาธรรมดา ก็ได้ของปกตินั่นแหละนะครับ ได้ฉายาได้เงินอื่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่าที่เปิด box set ครั้งแรก ก็คือว่าคล้ายๆกับเราเพิ่งเวลตันครั้งแรกเนี่ย แล้วเราไม่มี VIP สำหรับคนที่มี VIP แล้วเนี่ยเขาก็จะได้ของปกติ แต่คนที่ไม่เคยมี VIP มาก่อนเนี่ยจะได้ VIP ในการเปิด box set นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเช็คฉายาตัวละครก่อนนะครับ ในฉายาตัวละครก็จะได้ไอ้นี่มา O Player นะครับผมใช่ครับ เวลาพิมพ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ O Player โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิด box set ให้ดูนะครับ box set แบบนี้นะครับกด enter ไปเลยปั๊บนี่ครับผม มันจะขึ้นว่า AssMax เปิดกล่อง box set ครั้งแรกได้รับรางวัลมากมาย แถมฟรี VIP หนึ่ง นะครับ นี่ก็คือ box set level ได้รับ VIP ระดับหนึ่ง แล้วก็ได้รับเงินจำนวน หนึ่ง ล้านบาท ได้รับชื่อเสียงจำนวน หนึ่งพัน ชื่อเสียงนะครับผม โอเคสำหรับสายฟรีก็มีดังนี้นะครับเลเวลผมก็จะถูกรีกลับมาเป็น สิบ นะ หลายคนที่ดู stream สดก็จะรู้ว่าผมเล่นจนถึงเลเวล สามสิบ แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถูกรีมาเป็นเลเวล สิบ แล้วเรียบร้อยดี แถม VIP หนึ่ง ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ VIP แต่ว่าไม่มีตังเติมเงินนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นจนถึงเลเวล สามสิบ เพื่อรีเวลแล้วก็รับ VIP ไปฟรีๆเลยนะครับผม โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่เล่น GTA TARO นะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนชูเกนจุกูบ๊ายบาย